โอ้สวยอะ สวัสดีค่ะPapaphaนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาแชร์สูตรสไลม์ อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ สูตรอะไรและน้องอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ปีพาคนจวยจวยจริงๆนะ นี่ค่ะซูมให้แบบว่าหน้าชัดๆเด๊ะๆเลยให้เห็นสกุชชี่ด้านหลังที่เอาจะเอาไปแจกเลยนะคะเนี่ยค่ะสกุชชี่เปรี้ยวๆ โอเค วันนี้หนูมาแชร์สูตรสไลม์นะ ก่อนอื่นเลยหนูชื่ออะไรแฮ่ หนูชื่อฝันนะคะ โอ้โห ชื่อฝันน่ารักอ่ะ โอ้โห ชื่อสูตรข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิ แกหิว <laughs> ได้ด้วยเหรอ โอเค เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีอะไรกันบ้าง กาวน้ำขุ่นค่ะ กาวน้ำใส เม็ดโฟมสีขาวนะคะ สีเหลืองค่ะ กลิ่นทุกขยันค่ะ เออ ก็คือกลิ่นทุเรียนนั่นเองนะ น้องแซวเล่นค่ะ Papaphaไม่มีนะกลิ่นทุเรียนเนาะวันนี้เนาะ ไปหาซื้อแล้วก็ไม่มีอยู่ดีค่ะ หาซื้อยากมากเลยอะอยู่แถวแบบหนองจอกอย่างเงี้ยหาซื้อยากนะ เดี๋ยวเราจะมโนเอาค่ะว่ามันมีกลิ่นทุเรียนดูซิว่าจะมโนเหมือนขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะกลิ่นทุเรียนค่ะ นี่นี่มโนมาแล้วนะคะ แป้งเด็กค่ะ กากเพชรสีเหลืองกิเลอิค่ะ น้ำยาทำสลาม นี่นะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะมาทำถ้วยแรกก่อนนะคะ น้องบอกว่าเป็นข้าวเหนียวค่ะ อ่าข้าวเหนียวจะเป็นยังไงนะคะ ให้ใส่กาวน้ำขุ่นลงไปหกช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใส่คิเลอิสี่ปั๊มค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
น้องบอกว่าใส่เม็ดโฟมตามใจพี่บาเลย พี่พาใส่สักครึ่งถุงดีกว่า โอ้เยอะมากเลยอะค่ะ อุ้ยน่าเล่นน่ะ นี่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำยาทำสลาม แค่นั้นเองค่ะทุกคน คนโฟมกับกาวให้เข้ากันเห็นไหมคะ มันก็จะมีความเป็นข้าวเหนียวไง เออ ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยนะคะ ค่อยๆคนค่ะ จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะจ๊ะ ได้ก้อนข้าวเหนียวมาหนึ่งก้อน ทาด้าเราได้ข้าวเหนียวมาแล้วนะคะ นมเปรี้ยวได้ยินเสียงสลามเบียดกันกับโฟมนะคะมานั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อยากรู้มากเลยค่ะว่ามันคืออะไร ค่อยๆกระเถิบเข้ามาใกล้ๆอ่ะ เอ็นดูน้อง เอ็นดูน้องมาก น้องค่อยๆเข้ามาใกล้ๆ นี่นะ ก็คือจะให้มันแบบว่าหนืดกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วค่ะ เหมือนเราจะใส่โฟมเยอะเกินไป เพราะเวลาเราบีออกอย่างเงี้ย โฟมมันจะกระเด็นออกค่ะ เห็นไหม มันก็จะมีความเป็นข้าวเหนียวแล้วค่ะ นี่ โอ้ น่าเล่นปะล่ะ ยืด ระวังยืดไปโดนขนน้องนะ <laughs> ต้องระวังอย่างมากเลยค่ะ ดู น่าเล่นใช่ไหม นุ่มๆเลยค่ะ มา เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนต่อไป ก็คือส่วนของทุเรียนนั่นเองนะคะ เนื้อทุเรียนค่ะ เนื้อทุเรียนก็จะใส่กาวน้ำขุ่นห้าช้อนโต๊ะเท่ากันค่ะ
หนึ่ง เอาไม่เข้า สอง สาม สี่ ห้า
อันนู้นใส่หกช้อนโต๊ะ อันนี้ใส่ห้าช้อนโต๊ะนะคะใส่สีเหลืองไปหนึ่งหยด
Okay.
อ้าวนมเปรี้ยวเขี่ยไม้พายล่วงลงไปใส่สีเหลืองลงไปค่ะโอ้เป็นผงผงเอางั้นใส่แค่นั้นพอคนให้ดูเมื่อเป็นผงผงนะมันมีความเป็นเหลืองมากเลยค่ะนี่เห็นปะยังไม่ได้หยดเลยอ่ะ มันมีเหมือนแบบคล้ายๆสีเหลืองมันตกตะกอนค่ะ ทีนี้น้องนอนเล่นไม้พายแล้วทีนี้จะเสียงดังรบกวนเรานะเนี่ยอุ๊ยมันเหลืองมากอะสวยอะจากนั้นนะคะเราจะใส่กากเพชรสีเหลืองรูปหัวใจกันค่ะหนึ่งช้อนชานี่ค่ะใส่ไปหนึ่งช้อนชาเลยนะคะโรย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 มันเป็นสีเหลืองแล้วอะพอใส่กากเพชรไปมันก็จะยิ่งแบบกากเพชร drop ไปเลยค่ะ <laughs> ให้ดูมันมีเศษเศษแล้วกันเนาะหายไปแล้วใส่กลิ่นทุเรียนลงไปหนึ่งหยดหมุนหมุนหมุนเปิดหยดเป็นไงเจ๋งอ่ะนี่คือความมโนครั้งยิ่งใหญ่ของเราค่ะ <laughs> นี่ค่ะจากนั้นใส่น้ำยาทำสลาม ให้ดูใต้โต๊ะว่าเขาเล่นยังไงดูไม้พายลากไม้พาย Papapha ลงมาอันนึง แล้วก็นอนเล่นอยู่อย่างนี้ <laughs> ได้เหรอเดี๋ยวเปรี้ยว ได้เปล่าฮะเอานอนค้างเลยง่วงก็ไม่นอนนะคะนี่ค่ะเนื้อทุเรียนของเราได้มาแล้วค่ะเนื้อแน่นๆเลยนี่เห็นเปล่าโอ้โหเนื้อดีค่ะเดี๋ยวเราลองแผ่นะว่าข้างในอ่ะเขาจะมีแบบความเป็นนี่กากเพชรอยู่ด้านในนิดๆค่ะมองไม่ค่อยชัดอ่ะ แต่ว่าเนื้อดีอยู่ค่ะยืดเห็นไหม ยืดมากค่ะเราจะมาเก็บเนื้อทุเรียนนะคะแล้วก็จะมาทำส่วนสุดท้ายนั่นก็คือน้ำกะทินั่นเองจะเป็นยังไงบ้างนะคะขอคนละหนึ่งไลค์เนาะเราตามไปดูกันเลยค่ะว่าใส่อะไรกันบ้างมาค่ะเราก็จะใส่กาวน้ำขุ่นนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งสอง
แล้วก็จะใส่กาวน้ำใสสามช้อนโต๊ะนะคะ
หนึ่งสองแล้วก็สาม
คนเขาให้เข้ากันค่ะน้องบอกว่าอันนี้เป็นน้ำกะทินะอยากให้เขาเหลวๆหน่อยๆนะแต่ว่าใส่แป้งตอนไหนอะ ไม่มีไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องใส่ค่ะนี่เห็นไหมคะความรู้สึกคือมันจะดูเหลวๆกว่าชาวบ้านก็เลยเห็นไหมคะแล้วก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปค่อยๆคนค่ะมันก็จะดูเหลวกว่านิดหน่อยค่ะ เฮ้ยเหมือนเลยอะเหมือนน้ำกะทิเนี่ยที่เราวางทิ้งไว้แล้วมันใกล้เสีย <laughs> มันก็จะเป็นประมาณฟิวอ่ะเดี๋ยวนะมันใกล้เสียดูแต่มันก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้แหละ ทาด้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เลยน้ำกะทิดู น้ำกะทิน่าเล่นกว่าใครเขาเลยค่ะมันเหมือนมากเลยเหมือนเหมือน <laughs> มันมีความเหลวกว่าเขานิดหน่อยอ่ะอุ้ยฟินอ่ะโอเคนะคะเราทำทั้งสามอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันเลยค่ะดูซิว่าวันนี้จะอลังการขนาดไหนตอนแรกน้องบอกให้เอาจานมาค่ะแล้วก็นำข้าวเหนียวนะคะมาใส่จานค่ะ ใส่จานแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะให้ใช้ทุเรียนนะคะใส่เข้าไปค่ะตรงกลางแบบนี้มองแทบไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นอะไรเหมือนซูชิมากกว่าเสร็จแล้วก็เอาน้ำกะทิมาวางไว้ข้างๆค่ะถ้วยของน้ำกะทิเหมือนจะใหญ่ไปเลยนะคะดูไปแล้วมันก็เหมือนไข่เจียวนะ ดูไปแล้วมันก็เหมือนแกงกะหรี่ญี่ปุ่นยังไงก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่ามันสรุปแล้วมัน work มากเลยอะมันดูน่ากินน่ากินอะนะไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นอะไรดูน่ากินมากเดี๋ยวใส่ช้อนลงไปสักหน่อยดีไหมโอเคเห็นปะมาค่ะเราก็จะมาถึงการเล่นกันแล้วนะคะเล่นก็คือเราเอาน้ำกะทินะคะโรยลงไปเลย ดูโอ้สวยอะเฮ้ยใช้ได้อะ โอ้ได้มาแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาลองตักกินกันเลยนะคะมีใครหิวแล้วหรือยังคะมาอ้าปากเลยค่ะอ่าตัก ตัดตัดโอ้โหตัดได้เป็นคำเลยค่ะทุกคนเฮ้ยเหมือนดึงยืดอู้ยืดเป็นชีสเลยอ่ะอ้าว อู้เฮ้ยสวยอ่ะดีอ่ะนึกออกไหมดีอ่ะสร้างสรรค์มากเลยอ่ะดูดินะด้านในก็จะเป็นเนื้อข้าวค่ะเห็นปะเอาออกจากจานกันค่ะโอ้ ตัดออกมาเป็นคำๆก็ได้ค่ะยืดมาก <laughs> คือกินอย่างนี้เลยนี่ โอ้เรามาลองเล่นคำหนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมี texture ทั้งหมดหลายอย่างเลยนะคะทั้งโฟมแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีขาวนะคะรวมๆกันค่ะดูมีเสน่ห์เหลือเกินนี่นะคะวันนี้นะ Papapha ให้คะแนนน้องฝันนะคะสิบคะแนนเต็มเลยค่ะ คือดีงามพระรามสิบแปดมากๆแก โอเคเลยอ่ะอย่างเงี้ยสร้างสรรค์เจ๊ชอบดูนะคะเดี๋ยวเราจับยืดนี่ คลิปต่อไปนะคะใครมีไอเดียดีๆนะเช่นพิซซ่าก็ work นะมา แล้วก็เขียนละเอียดมาให้หมดเลยใส่ผักใส่อะไรตรงไหนนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นนะ ดันน้องเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยวันนี้น้องฝันถามอะไร Papapha กันบ้างไปดูกันเลยโอเคค่ะนี่เลยนี่เห็นไหมเป็นสลามข้าวเหนียวก้อนๆแบบนี้นะคะใหญ่บิสบุมมากๆเลยค่ะแล้วมาถึงคำถามกันเลยคำถามของน้องฝันนะคะคำถามที่หนึ่งเนาะถ้าแชร์สูตรสลามจบแล้วจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้างคะโอ้โหอยากจะบอกทุกคนว่า Papapha คิดจนแบบ คิดเยอะมากอะแบบทุกคนน่ะไปดูคลิปอะยูทูบเบอร์หลายๆคนอะเลิกทำไปเลยอะรู้สึกเสียดายในความสามารถของเขามากเลยนะแล้วตัว Papapha เองอะยังรู้สึกเลยว่าเออถ้า Papapha ทำแบบนี้มาตั้งนานคือทำเกี่ยวกับของเล่นทำเกี่ยวกับสลามอย่างเงี้ยถ้าจะให้มาเปลี่ยนปรับปรับแบบเนี้ยจะทำยังไงดีแต่ว่าส่วนตัว Papapha ก็คิดว่าอยากทำเหมือนกันตอนแรกก็กะว่าเออถ้าเขาไม่ให้ตังค์ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังทำสลามต่อไปได้แต่ประเด็นสำคัญคือเขาบอกใช่ไหมว่าให้ทำแต่กฎของเขาก็เหมือนไม่ให้ทำตรงไหนรู้ไหมถ้าลงคลิปใครที่ทำเกี่ยวกับเด็กแล้วติ๊กว่าเป็นเด็กเนี่ยเขาจะระบบจะไม่ไปแจ้งเตือน น้องๆก็จะเห็นทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้ยอดวิวของแต่ละช่องโดยเฉพาะช่อง Papapha เองอะยอดวิวก็น้อยลงมาทุกทีเพราะว่าหนึ่งเลยไม่ไปแจ้งเตือนสองก็ไม่ไปแนะนำไม่ไปแนะนำส่วนมากน้องๆเห็นคลิป Papapha จากไหนการแจ้งเตือนถูกปะเด้งปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนั้นก็หนึ่งสองก็คือ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น YouTube แนะนำด้านข้างอะ มันจะไม่มีอะไรพวกนั้นแล้วอะเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนจะเห็นคลิป Papapha ได้ก็คือต้องเข้ามาในช่องเลย เข้ามาในช่องแล้วเปอร์เซ็นต์รายได้ที่ถูกหักไปสมมุติ Papapha ได้เดือนละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมมันก็จะเหลือเดือนละแค่สิบบาทแบบเนี้ยซึ่งแบบโอ้ my god จะทำยังไงได้อะคือมันน้อยนิดมากๆเพราะว่าทุกๆอย่างอะที่เราเอามาลงทุนทำในคลิปเนี่ยกาวเนี่ยก็เจ็ดสิบกว่าบาทแล้วนะอันนี้ก็เจ็ดสิบกว่าบาทอะไรแต่ต่อมีอะไรอะคือมันมันเงินทั้งนั้นเลยอะนึกออกปะก็เลยแบบเอออยากให้น้องๆช่วยการออกความคิดเห็นนะตอนนี้ Papapha กะว่าจะกลับมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็คือเป็น Papapha สายกินไปเลยหรือว่าจะเป็น Papapha สายเที่ยวหรือจะเป็น Papapha สาย ดี ไอ วาย เราอะทำ ดี ไอ วาย มาตั้งนานแล้วใช่ไหมแต่ว่าพอ Papapha มาทำ ดี ไอ วาย ทุกคนก็เริ่มไม่ค่อยชอบอะค่ะ ดี ไอ วาย เพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราไปดูคลิปฝรั่งอะเขาจะทำดีมากเลยอะเพราะเขามีทีมงานมีอะไรครบภาพสวยแสงสีสวยอะไรเงี้ยแต่ของเราคือมันแบบ Papapha ทำคนเดียวอะตัดเองถ่ายเองอะซึ่งมันแบบอาจจะไม่มีคุณภาพมากพออะที่ทำให้แบบทุกคนแบบหยุดตาแล้วดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่า Papapha จะทำเกี่ยวกับสายเล่าเรื่องแต่เขาก็บอกว่าสายเล่าเรื่องจริงๆมันก็ออกจะเทาๆหมายถึงมันมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมาเองอะสมมุติเราจะพูดถึงเรื่องอะไรอะล่าสุดที่เขาทำเล็บอะ Papapha ชอบทำเล็บใช่ไหมแล้วเล็บเขาเน่าเขาเสียเราไปเอารูปเขามามันก็ไม่ใช่ตัวเราเองอะซึ่งจริงๆแล้ว YouTube เขาก็ไม่ได้อนุญาตให้เราทำแบบไปเอาเนื้อหาของคนอื่นมานั่งเล่าแบบนั้นเหมือนกันนะ โอ้ยคือมันแบบ เครียดมากค่ะจริงๆแล้วส่วนตัวเครียดมากแต่ต้องทำเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคฉันโอเคอะไรเงี้ยก็เครียดจริงๆถ้า Papapha ทำสายกินจริงๆนะฝากทุกคนติดตามด้วยนะติดตามกันมาตั้งนานแล้วเนาะฝากติดตามกันอีกนิดนึง <laughs> ให้ถึงล้านซับก่อนแล้วค่อยเลิกติดตามมันหรออ๋อไม่ใช่นะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็อาจจะมาทำเป็น Papapha สายกินโดยตรงเนาะพากินพาเที่ยวนี่แหละอาจจะมากิน เอ เอส เอ็ม อาร์ บ้างแล้วก็กินของแปลกๆใหม่ๆดีไหมคะแปลกและใหม่อืม แล้วก็อาจจะพาไปนอกสถานที่พาไปกินในสถานที่ต่างๆอย่างเช่นจังหวัดไหนมีของกินอร่อยอะไรเงี้ยเราก็ไปจังหวัดนั้นกันดีไหมคะเอ้ยฟังแล้วก็ดูท่าจะสนุกสนานไปจิงโกะดีเหมือนกันนะวิสลามสุดนี้ดีมากเลยอ่ะอ่ะนี่นะคำถามแรกนะตอบซะยาวเลยเห็นไหมแหมตอบซะยาวดู เรามาถึงคำถามที่สองกันบ้างค่ะถามว่า พี่พาชอบสีอะไรคะน้องก็มีสีม่วงสีเขียวสีเหลืองแล้วก็อ่าไม่ใช่สีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีม่วงมาให้ Papapha นะแต่จริงๆแล้ว Papapha ชอบสีขาวนี่ชอบสีขาวมากนะคะคำถามที่สามค่ะพี่พาชอบสลามสูตรนี้ไหมคะเต็มสิบให้เท่าไหร่เอ่ยชอบสลามสูตรนี้มากค่ะเต็มสิบให้สิบคะแนนเล ย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แชร์สูตรสไลม์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูเนาะช่วยกันดันนะคะ อยากได้มากๆขอบคุณที่เลือกหนูนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยอ่ะนี่ฉันจะไม่ได้อ่านเออเออเออจริงอ่ะขอบคุณล่วงหน้ากันไว้เลยอ่ะเลือกจริงๆด้วยอ่ะนะก็โอเคแฟนคลับ Papapha นะเหนียวแน่นมากๆขอบคุณนะที่ติดตามกันมาจนถึงแปดแสนซับแล้วเนาะก็ฝากติดตามกันต่อไปนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ